สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับช่อง ปาริชาแนล กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำการ สั่งซื้อ นะคะ ข้อไหลนะคะ ของต้นเจ้าหญิงเนาะ แต่จริงๆเฟิร์นเห็นแต่ภาพเฟิร์นก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษาต้นนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฟิร์นจะ มา อัปเดตข้อมูลของต้นนี้ให้ฟังกันสำหรับเพื่อนๆที่เคยสงสัยไหม ที่คนที่ปลูกต้นไม้ว่า เฮ้ยที่เขาขายข้อไหลข้อไหลเนี่ยคืออะไร นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูข้อไหลที่เฟิร์นสั่งมาเป็นเป็นแบบนี้ คือข้อไหลอันเนี้ยเฟิร์นสั่งมาอันละประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นของ เจ้าหญิงฟินิกซ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวเฟิร์นจะขึ้นรูปไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้านข้าง ว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะมีรูปแปะไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ จริงๆไอ้ตัวข้อไหลเนี่ย ก็ เราซื้อมามันมีแค่สองข้อเนาะ จริงๆน้องมาถึงหลายวันมากนะคะ เฟิร์นทำงานนะคะ ไม่ช่วงนี้คือสลับกับ work from home ก็ไม่ได้มีเวลาอัปเดตคลิปเท่าไหร่ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูข้อไหลที่สั่งมาว่าเป็นยังไงนะ อันนี้อัดมือนึงก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ คนส่งเขาก็จะส่งมาแบบนี้เลยนะคะ เฟิร์นซื้อมาสองชิ้น อันนี้ไปประมูลแข่งกับเขามานะ แล้วได้นะ ส่งมาถึงต้องเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เขาก็จะห่อกระดาษทิชชู่มานะ คนส่ง เพื่อนๆอาจจะแบบ เฮ้ย แล้วข้อไหลเราจะทำยังไงต่อ เราจะไปทางไหนต่อ เดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิด ค่อยๆแซะกระดาษทิชชู่ออกมา ใช้มือซ้ายก็จะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะคะ ข้อไหลอันนี้รู้สึกจะมีงอกออกมาหน่อยนึงแล้วนะ ที่เฟิร์นเอามา นี่ ดูสิ ชัดไหม อ่ะ มาตรงนี้ นี่ก็จะชัดขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เริ่มมีใบงอก เฟิร์นก็ถ้าซื้ออันที่งอกมาแล้วก็จะเร็วหน่อยนะ ไอ้กล่องตัวที่รองนี่ก็เป็นข้อไหลของฟาโลนะคะ แต่ตัวเนี้ยเป็นของเจ้าหญิงฟินิกซ์ เดี๋ยวเฟิร์นจะ โพสให้เพื่อนๆดู ถามว่าเวลาเราเพาะข้อไหลเราทำยังไง เนี่ยข้อไหลจริงๆมันคืออย่างนี้ ก็คืออันที่ยื่นออกมาจากต้นพวกแบบ อะโลคาเซียอะไรเงี้ยที่ที่เราแบบ ปลูกเนาะ มันก็จะเป็นข้อตัดมาเห็นไหม ตรงป้องเนี้ยก็จะมีตา จริงๆจะลอกหรือไม่ลอกก็ได้นะ แต่ส่วนมากเฟิร์นไม่ค่อยได้ลอก เขาก็จะตัดให้ยาวออกมาหน่อยนึง ที่เพื่อนๆถามว่าข้อไหลยาวมากเพราะอะไร เวลาน้องเขาเกิดอะเห็นไหม เขาจะไม่มีรากมีอะไร มันจะเนี่ย แทงหน่อออกมาแล้วมันก็จะกินสารอาหารในท่อนพวกเนี้ยเข้าไป ค่ะ พอกินสารอาหารเข้าไปแล้วก็จะเลี้ยง ถามว่าเวลาเราเพาะข้อไหลอะ เราทำยังไง เราก็จะใส่ในพวกวัสดุปลูกที่เป็น peat moss นะคะ หรือจะเป็นดินหรือเป็นขุยมะพร้าว บางคนใช้ขุยมะพร้าวนะ แต่เฟิร์นอะนิยมใช้ peat moss ที่ผ่านมาคือ peat moss เฟิร์นหมด อันนี้เฟิร์นใช้ดินแบบดินร่วนของยี่ห้อหนึ่งอะก็คือจริงๆก็ได้เหมือนกันนะ เราอบเพื่อให้น้องเขาขึ้น แต่ถ้าเป็น peat moss ล้วนอะก็จะดีนะคะ อันนี้เฟิร์นก็ผสมผสานสำหรับที่เรามีนะ เห็นว่าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นก้อนไหม reuse นะ อันนี้คือเคยเพาะข้อไหลของ lemon lime ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นอะยังไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูอีกอันกัน อีกชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน แท้แดนเราฉีกถุงออกมาแล้วนะคะ ไม่ใช่นะ อันนี้ฉีกอันเดิมเนาะ อันนี้อีกถุงหนึ่ง เมื่อกี้เฟิร์นอัดมือนึงก็เลยขออนุญาตไปฉีกถุงมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกระดาษให้เพื่อนๆดูเลย เป็น unbox อันไม่ใช่ unbox นะ อันกระดาษทิชชู่ โอเค อันนี้อะไรช่วยเพื่อนดู อันนี้เขาก็ส่งใส่กล่องทางไปรษณีย์นะ แพ็คมา มาปกติ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดูเนี่ยเขาก็แพ็คมาอย่างนี้นะ แล้วก็จะมา เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ราคาต้นไม้ลงอะ เฟิร์นไม่ค่อยได้ซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เน้นทำจำนวนไวขนาดนั้นนะคะ เราคือเน้น เน้นประหยัดต้นทุนเนาะ แล้วก็เพาะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆตามที่ ที่ต้นไม้ที่เราเห็นว่าจะมีราคา สำหรับเฟิร์นเองก็เป็นสายลงทุนต้นไม้ แล้วก็เพาะเพื่อความสุขด้วยทั้งสองอย่างนะคะ ตอนช่วงที่ราคาลงแบบเนี้ย เราก็เก็บต้นไหนที่เราเคยเก็บไม่ได้นะคะ ตอนที่น้องเขาราคาแรงๆ เราก็มาเก็บช่วงนี้เอาเนาะ เปลี่ยนมือนะคะ <laughs> เห็นไหมที่เฟิร์นเลือกมาเนี่ย เขาก็จะมีอันที่งอกมาแล้วบ้าง เพื่อประหยัดเวลานะคะ ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อจากนี้ จริงๆอะ ใส่กระถางปลูกเลยก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเฟิร์นอยากให้น้องเขาแบบโตไวอีกหน่อยนึง เฟิร์นเอาใส่ในนี้ไว้ก่อน ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วยังไม่งอกเหมือนเฟิร์นก็ทำวิธีเดียวกันเดียวกันได้นะคะ นี่เราก็จะใส่ไว้ในนี้กล่อง กล่องอบนะคะ กล่องอบของเรา แล้วเราก็จะเอานี้ ของเฟิร์นก็บี้ๆปนๆโรยๆเข้าไป นิดนึงนะ ให้มันแบบกลบรากน้องเขาอะ เนี่ยกลบตรงรากเขาพอดี อันนี้ก็จะแห้งๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำเข้าไป กลบตรงช่วงที่เป็นข้อเขาอะนะ อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็เอานี่ ฉีดเข้าไป ปั๊มก่อน ฉีดเข้าไป ให้มันชื้นๆที่สุด ฉีดตรงเน้นตรงข้อน้องเขา เพราะว่าตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องปิดเนาะ อ่ะ เพื่อขอปั๊มนิดนึง น้ำก็ไม่ค่อยจะมีนะ เป็นการปลูกต้นไม้ที่ประหยัดน้ำมาก เราก็โรยเข้าไป ให้มันชื้น โรยให้ทั่วๆก็ดี แต่ว่าจริงๆเราเน้นไปตรงที่ที่ต้นไม้เราอยู่ก็พอ จะทั่วๆก็ได้ เอาที่เราได้ ทีนี้น้ำอ่ะ เราจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะ เราก็ต้องดูว่ามันแห้งไหม อันนี้เฟิร์นไม่อยากเติมเยอะนะ เพราะว่าถ้ามันชื้นเกินไปเดี๋ยวจะมีปัญหา เราก็ดูตูด อ่ะ ไม่ชื้นถึงตูดมาก เอาแค่พอประมาณ เดี๋ยวมันจะเน่า ให้มันมีไอน้ำ อ่ะ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะหาฝามาปิด จะหาฝาเจอนะเพื่อนๆ เฟิร์นก็ซื้อเป็น Tupperware แบบนี้นะ ธรรมดาสามารถ reuse ได้ อันนี้ไม่ใช่ของมัน เดี๋ยวหาใหม่กัน รู้ไหมว่าฝาอยู่ไหน ฝาอยู่นี่ <laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปหาตั้งนาน อ่า นี่เราก็ปิดนี่ไปฝาของมัน ปิดให้แน่น นะคะ ปิดให้แน่น เป็นอันเสร็จพิธีการนะคะ หนึ่งอัน อันนี้เราก็รอน้องเขางอกเยอะกว่านี้ จนชิดขอบกล่องอะ แล้วก็คือเสร็จแล้วนะคะ